สวัสดีครับวันนี้มาไหนครับ
ร้าน อะไรวะ
อ่ะ วันนี้มาที่ร้านไหน นะ
Naya Farm ค่ะ
วันนี้มาเมนูแนะนำมีอะไรบ้างครับ
มีสเต็กค่ะบาร์บีคิวแล้วก็
อะไรกับสเต็กว่า
โอ้โหน่าทานมากเลย อ่ะคุณจะทาน
มันต้องกินละลาย
<laughs> บรรยากาศของร้านเป็นไงบ้างครับ
ตามกูมาได้ <laughs> ดีมากเลยค่ะ เชิญมานะคะ
เป็นไงเป็นไง open เหรอครับบรรยากาศ
เป็น open air ค่ะ แล้วก็บรรยากาศฟาร์มฟาร์ม
ตอนนี้กี่องศาครับตอนนี้กี่องศาประมาณ ที่ร้านแนะนำได้ไหมแนะนำร้านอยู่ที่ไหนร้านแนะนำร้านได้ไหมอยู่ที่ไหน
21.5 อะไรนะคะ อ๋อถ้าสมมติว่ามาจากพะเยานะคะ ขับเข้าตัวเมืองลำปางร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ
อ๋อโอเคคร่าวๆเนอะคร่าวๆ search Google มาดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ใช่พี่พี่เอ้ยใช่พาพี่
เองเองเขาเป็นพี่นะ
ยาอยู่ให้ลูกยัง
ยังเลย ยังไม่รู้เลยยากันยุงอยู่ไหน
ไปมันน้อยมาก เราเล่นสไลเดอร์
วันนี้อาสั่งอะไรมาต่อนะ
หม่าล่าค่ะ
หมาล่า
ใช่
ไหนคะไหนคะหมาล่าไหนล่ะเดี๋ยวหยิบมาให้ดูหน่อยสิครับ
น้องไอ้อย่าเพิ่งมาค่ะ
ไหนไหนมาลู่ไหนมาลู่ อ๋อนี่หมาลู่ไหนหมาล่า
เมนูหม่าล่าค่ะ
โอ้โหหมาล่าอะไรครับเนี่ยอันนี้
หม่าล่า
หมาล่าอะไรครับ
หม่าล่าอะไรล่ะคะ
ก็มีอะไรมั่งไงครับหมายถึงมีอะไรมั่งครับนี่ออกแนว
ลูกชิ้นไส้กรอกเห็ด
เออ
ตบเมียโชว์ลงคลิปดิ
เข็มทองค่ะ
อ๋อโอเคครับผม
ตบเมียโชว์ลงคลิปเลย
มีข้าวโพดอันนี้เขาเรียกอะไรนะภาษาก้อยภาษาเหนือเขาเรียกว่าอะไร
ควรพริกไอ้ กระเจี๊ยบ
โอ้โหภาษาเหนือกระเจี๊ยบ
ภาษาไทยก็กระเจี๊ยบวิไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
เกินความคาดหมายโอเคครับผม
มันไม่ภาษาเหนือ
ตอนนี้เด็กๆก็กำลังย่างกันนะครับเด็กๆเป็นร้านที่โอเคมากเลยนะครับแล้วก็อยากให้ถ้าเกิดผ่านมาแถวย่านลำปางก็ลองเข้ามาดูนะครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม ที่ว่า
แล้วถ้าเกิดยิ่งมาช่วงหน้าหนาวด้วยนะโอ้โหยิ่งแบบสุดยอดมากครับเพราะบรรยากาศมันจะแบบ มันจะชิลๆมากเลยครับเนี่ยครับเป็นแบบ open ครับผมแล้วก็มีการปิ้งย่างเพื่อแบบว่าให้อบอุ่นนะครับ ร้านก็จะมีชิงช้าเล็กน้อยแล้วก็มีซุ้ม มีชิงช้าเล็กน้อยอะครับแล้วก็มีแบบ บรรยากาศดีนะครับผมร้านก็เป็นประมาณนี้
เคเลยชิ เคไหม
ได้เลยค่ะ
นี่สุกแล้ว
ยัง
มีไส้กรอกปิ้งอยู่
สบายสบาย โต๊ะยาวไม่พอ ระวังหล่นนะที
ไม่
เอาละ บายบายกล้องหน่อยบายบายกล้องหน่อยกล้องอยู่ไหน ตอนนี้กำลังย่างอยู่นะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วค่ะเพราะว่ามังกรอ้าปาก
นี่เลย
อุ่นนะจีอุ่นไหม
วัย วัยรุ่นทุกคนมีความสุขในการอันนี้
นี่เลยปู
ดิฉันค่ะเราดิฉันแล้วคะ
มาก
มาแล้วพิธีกรเรามาแล้วเดี๋ยวพิธีกรเรามาแล้วให้พี่พิธีกรอยู่นั้นอะวันกูเยอะหัวดิ
ไม่พิธีกรอยู่ก็ไม่เห็นหน้าพิธีกรดิ
อะไรวะ
อ๋อใช่ใช่ใช่โอเคได้ได้ได้
งงเลย
งงเลยว่ะ
ยางปูน
เด็กๆชอบกันใหญ่เลยครับตอนนี้
เออมีกิจกรรมไง
มีกิจกรรม
นี่ถ้าไปนั่งร้านอาหารนี่เบื่อเนี่ยอยากกลับบ้านกันละ
เบื่อแล้ว
โอ้ย
<laughs> ร้อนไหมชิห่างเอาห่างหน่อยไหม
คิลเลอร์ละลายได้นะคะ
บอกป้าดิ
ป้าก็เกาไม่หยุดเลยอะป้า
เดี๋ยวหล่นชิ เนี่ยครับยัง
ปิ้งแนวไม่ใช่เขาปิ้งแนวนั้นตลอดคะ
เลย บิง ยังเลยบิงยังเลยครับ
รู้สึกว่าเหมือนไฟจะแรง <laughs> ไฟผักดิ
เฮ้ย
ไหนป้าดูดิ
ไม้หัก
ให้ป้ากลับไหมเหยียบให้พี่อ้อมหน่อย
ไฟแรงไหม อาไหม้แล้วนะ
เอาไม้มาดิ
น้องอย่าเล่นนะลูก
กิจกรรมเราเป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมครับ
นี่ลูกคุณหั่นสุดเลยขอบคุณครับโอเคโอเคพอ
อ่ะขอยังไม่กินมัน
มีเทียนวันเกิดเล็กๆไหม อันนี้ให้ดอกของอันเดียวพอขอบคุณเขา
วันนี้ก็เป็นเนื่องจากวันเกิด ของน้องไอชิแคนนอนลูปูนะ เดี๋ยวจะมาเป่าเทียนกันหน่อย
ปักใส่บนขนมปังได้ไหม
เดี๋ยวเราให้ปิดไฟหมดเลยป่ะแจ้งเขาป่ะปิดไฟ
เฮ้ย เราเป็นผู้หญิงเออเราเป็นผู้ชายเราต้องเสียสละ นอกจากเสียสละก็ต้องจะเป็น
เดี๋ยวเพิ่งเป่านะชี้ชี้ต้องรอเพลงจบแล้วค่อยเป่า
เอาลงเลยเอา
แกมันหมดง่ายเนี่ย
เอาพอแล้วมาพร้อมยังปะก้อยมาเร็วคุณมา
ร้องเพลงกันเด็กๆแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่ม
ยังทีไม่มาเลย
มา
ก็ก้อยรีบมากเลย
หนึ่งสอง
Happy birthday
Happy Happy birthday to you
พี่อาร์มเข้าไปเลย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ผมไม่เด้อ
เฮ้ยไม่อธิษฐานก่อนเหรอทีเย
ว้าวยังไม่ได้อธิษ
้
ขอบคุณก่อนขอบคุณทุกคนก่อนขอบคุณค่
ฐานเลยอะ น่ารักที่สุดเลยเป็น
ให้
ะ
เด็กดี
พรครับป้าก้อยให้พรเนี่ยป้าก้อยให้พรด้วย
ชี้เป็นเด็กดีสุขภาพแข็งแรง
ชี้ ชี้ป้าก้อยให้พรชี้ป้าก้อยป้าก้อยให้พรป้าก้อยให้พร
ให้พร ทำไงต้องให้พรก่อน
สุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนเรียนหนังสือเก่งๆโตมาเป็นนางสาวไทยนะคะ
โอ้โหแม่ไม่เขิน
เที่ยว
เป็นหรอ
เขินคน
ยาเลยนะคะ
ยากเลยค่ะ
ชี้แล้วว่าแต่ว่าป้าขอ